หลังจากที่แทนได้มีการแจก prompt สร้างภาพไปเยอะมากนับไม่ถ้วนนะคะ แต่ก็ยังมีไม่น้อยค่ะที่ยังเม้นบอกว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้ หรือว่ายังไม่มีแอปพลิเคชัน ดังนั้นคลิปนี้ขอเป็นคลิปสอนสร้างภาพ 101 เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ติดตั้งแอปเลยสำหรับใครที่บอกว่ายังทำไม่เป็นยังไม่มีแอปดูคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เข้าไปที่ Play Store สำหรับ Android หรือว่าถ้าเป็น iPhone iOS iPad เงี้ยค่ะ ก็จะเป็น App Store นะคะ Play ถ้าของแทนเนี่ยจะเป็น Samsung นะคะ ดังนั้นจะเป็น Android ก็จะเข้าไปที่ Play Store ค่ะ เมื่อเข้าไปที่ Play Store นะคะ หาคำว่าค้นหาที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงแถบด้านบนที่เขียนว่าค้นหาแอปและเกม พิมพ์คำว่า Gemini J E M I N I แล้วก็กดรูปแว่นขยายเพื่อค้นหาแอปนะคะ จากนั้นเราจะเจอแอปที่เขียนว่า Google Gemini ค่ะ จิ้มเข้าไป ถ้าใครยังไม่มีแอป กดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยกดเปิดค่ะ เมื่อเปิดเข้าไปค่ะ step แรกเลย ถ้าใครยังไม่เคยสมัคร Gemini ให้ใช้ Account ของ Google หรืออีเมลที่ลงท้ายด้วย gmail.com นะคะ ในการสมัครนะคะ ยิ่งถ้าใครใช้ Android อยู่แล้วจะมี Gmail แน่นอนนะคะ สมัครให้เรียบร้อยหน้าตามันจะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ให้เราพับเก็บแอป Gemini ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการจะ Copy Prompt สมมติว่าเป็น TikTok นะคะ สมมติว่าเราจะ Copy Prompt จากคลิปนี้นะคะ ซึ่งปกติแทนก็จะมีการแจก prompt กดไปดูที่ Comment ค่ะ ก็ไล่ดูนะคะว่าเราจะเอา prompt ตัวไหน สมมติว่าเราจะเอา prompt ตัวนี้ ให้กดค้างที่ prompt แล้วให้มันมีเด้งเมนูขึ้นมานะคะ จากนั้นเลือกคำว่า Copy นะคะ ตอนนี้ Comment ถูก Copy เรียบร้อยแล้ว พับเก็บหน้าจอ TikTok ไปค่ะ แล้วเราก็กลับไปที่ Gemini นะคะ เราเอาไว้ที่ไหนเราก็ลองไปหาดูนะคะสมมติว่าใครยังไม่เคยสร้างภาพมาก่อนนะคะ ก็ให้กดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเครื่องหมายขีดและมีรูปวงกลม กดคำว่าสร้างรูปภาพที่มีรูปกล้วย จากนั้นกดบวกทีหนึ่งเลือกคำว่าแกลเลอรี่ เลือกรูปภาพของเราขึ้นมาหนึ่งรูป เป็นรูปชัดๆ ไม่เบลอ ไม่จ้า ไม่มืดเกินไปนะคะ เห็นหน้าชัดๆเลย จากนั้นก็เอา prompt ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ค่ะ กดวาง ลองดูซิมันมีตัวหนังสือเกินไหมตัวหนังสือเกินอย่างตรงนี้ค่ะ ตามตัวอย่างมันก็จะเกินมันมีชื่อ username ของคนที่เขาคอมเมนต์ไว้นะคะ เราก็ลบทิ้งไปซะเราลบทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปสามเหลี่ยมด้านล่างเห็นไหมคะ กดไปทีนึงเพื่อที่จะสร้างรูปภาพ ตอนนี้รออย่างเดียวค่ะ ในระบบเขาก็บอกว่ารอสักครู่ เดี๋ยวเราก็จะได้รูปภาพตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้ภาพมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วมองขึ้นไปด้านบนขวามือค่ะ มันจะมีรูปลูกศรชี้ลง กดไปทีนึงค่ะ อันนี้เป็นการดาวน์โหลดรูปภาพ กดเปิด สมมติว่าเราใช้แกลเลอรี่ในการเปิดนะคะ เราก็จะได้รูปภาพแล้ว หรือถ้าใครยังไม่แน่ใจว่ารูปมันไปอยู่แกลเลอรี่หรือเปล่า พับหน้าจอนี้ลงไปแป๊บนึง จากนั้นกดไปที่แกลเลอรี่ ตอนนี้อยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมนี่ รูปล่าสุด นี่ค่ะ วิธีการสร้างภาพ ลองไปทำตามดูนะคะ